บาททุกสตางค์
ครับ
เราจะไม่เอาไปไหน
เออ เราจะแบ่งเป็น สักคน
สี่ส่วน
สี่ส่วน
สี่พูด
สี่พูดพูดหนึ่งของผมพูดนี้ของผู้นี้แล้วแต่ผู้นี้จะปันกัน
และความในใจวันนี้ผมอยากจะถามสมาชิกพี่น้องทุกคนที่อยู่บนเวทีแห่งนี้
จ้า
ถามว่าเงินที่เราจะแบ่งกันนี้เราจะเอาไปไหนบ้าง
อ๋อผมจะไปเลี้ยงโคจะเอาเงินจำนวนนี้ไปเลี้ยงโค
โอ้ เลี้ยงโอ้แสดงว่าบ้านเจ้าเลี้ยงโคเลี้ยงเลี้ยงงัวหลายบ่
ไม่ใช่ครับ
เลี้ยงโคยัง
โคจะดีขาว
เหรอ
ครับแล้วก็จะไปให้น้องโซอีกนิดหน่อย
เมียเมียเจ้าซื้อโส
โซ่ บอ
โสยังสั
โซเพนี่คอยซื้อกินเอา เจ้าเสียไปยังเจ้าเสียไปยัง
ผมจะเอาไปให้พ่อให้แม่
เป็นคนกตัญญูกตเวทีผู้พ่อข้าแม่อยู่บ้านบ่ครับ
บอ
พ่อใดสั่น
พ่อข้ากับแม่ข้าและอีกส่วนหนึ่งก็จะไปให้เจ้า
ให้เจ้ายังไงข่อยข่อยมีแล้วส่วนน้องข่อยนั่น
บ่เป็นเจ้านี่
เจ้าใดสั่น
ติดหนี้เขาแต่งวดก็คืองวดส้นงวด
เจ้ายัง
เจ้ามือเล
ชาติก่อนเราเพียงผู้เพียงเก็บดอกไม้รวมตนแต่พวกเราสี่คนไม่สนใจแห่แต่ข้างบอนชาตินี้วันนี้พวกพี่มาบังอ่อนขอเชิญงามอ่อนเสียบเงินด้วยจตุปัจจัย
มา
เจ้าของรถนะครับแปดหนึ่งสี่สี่กรุงเทพแปดหนึ่งสี่สี่กรุงเทพและเจ็ดหกเก้าหกชลบุรีเจ็ดหกเก้าประวัติศาสตร์เหมืองแก่นขามอย่างนี้อย่างใกล้ๆฝั่งลำน้ำของต้องบูชาองค์พระธาตุขามแก่นที่ศักดิ์สิทธิ์เนรมิตความสุขสมดังใจมาเมืองแก่นขอนเจริญดีไม่มีอาบอกความหมายเมืองขอนแก่นแหลนศิลป์เอ่ยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาวาหิอะระหันเตหิอานิตังสุปฏิฐาปิตังสัมมาสัมพุทธสาลีริกธาตุศิลสานามามิตัสสะสาลีริกธาตุในปู่ชาเมที่คารตังหิตายะสุขายะสังวัตตุสาธุ สองหัตถากาบกุมปนมก่อนไหววอนใส องค์พ่อเพียเมืองเพเพิ่นใด ลงตั้งเมืองแก่นคอน ตำนานแห่งเมืองแก่นคอน มหานครขอน